มาครับนะนะเคยิ่งเจริญเครดิตครับ ช่วง บ่ายๆผมเอารอก คัดเกรดคุณภาพดีมาให้นะนะเรียกชมอีกสักหนึ่งตัวครับ ตัวนี้เป็นของชิมาโน่ครับ aerlex เอ็กซ์ ที เบอร์ สองพัน ครับ อ่าตัวนี้ผลิตที่มาเลเซียนะครับ aerlex ผลิตมาเลเซียครับ มาดูสภาพกันนะครับ สภาพตัวนี้ก็ถือว่า สวยเลยทีเดียว สวยเลยครับแล้วหา หาไม่ได้แล้วด้วยครับ หาค่อนข้างยากนะครับตัวเล็กๆสภาพสวยๆแบบนี้ครับ ริ้วรอยที่เห็นที่ว่าเห็นเราเป็นริ้วรอยชัดๆเลยก็จะมีที่แขนเท่านั้นนะครับ ที่แขนเท่านั้นและที่ตัวก็ มีนิดๆหน่อยๆครับที่ตัวก็จะมีตรงนี้ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า มีแค่นี้ครับประมาณนี้ ที่ตัวมัน ครับก็มีประมาณนั้นแหละครับรอยริ้วรอยถลอกร่องมือสองครับ ดู spool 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 ตัวนี้ใสๆนะครับ
วิ่งสะดุด จากบันไดอะวิ่งขึ้นวัด แล้วก็เป็นคุณตาแพลวเปิดประตู
ใสเลยครับ spool ชุบไทเทเนียมไม่มีเกลือนะครับ ไม่โดนเกลือกัดเลยนะครับตัวนี้ใสๆเลยครับ spool เสียงนี่ เสียงใสกังวานเลยครับ
เขาชี้ลงไปแล้วแล้วหนูก็เลยหันไปถาม
ดูดูเบรกกันเลย
ตาบอกว่าแม่ตะเคียนลงไปดูว่าเหมือนใครตาม
เบรกเป็นห้องเบรกลึกๆเลยนะครับนี่ นี่ครับ คลิกเสียงมาตรฐาน อย่างนี้เสียยากครับ เป็นคลิกเสียงสปริงดีดนอกจากสปริงจะโดนน้ำกัดเสียเท่านั้นแหละครับ หักนี่คงเป็นไปได้ยากนะครับ นี่ครับ สภาพ
พอแพลหลับไปแล้วอะค่ะวันรุ่งขึ้นนะคะแทนที่วันเนี้ยแพรจะได้ไปโรงเรียนใช่ไหมคะ
ครับ
คุณตาบอกว่า เดี๋ยววันเนี้ย
ตัวนี้มาเดิมๆเลยนะครับผมแค่เช็ดภายนอกไม่ได้ทำอะไรเพราะว่ารอกมันหมุนลื่นอยู่แล้วนะครับ
ทำไมหนูต้องไปนอนวัดอะ แต่ตาบอกว่าเชื่อตาไปอยู่วัด
ดูพลังเบรก
โอเคได้ถ้าตาอยากให้ไปอยู่วัดก็ไป
ดูนะครับเสียงเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆเริ่มเข้าเบรกละ
หนูจะทำยังไงตา จัดการให้ ตาก็แพลก็โอเคค่ะพอวันรุ่งขึ้นแพลไปอยู่วัดอยู่กับแม่ชีอะค่ะ ท่านก็
เบรกได้เยอะเลยครับ
หนักนะลูกครั้งเนี้ย แพรก็ยังงงอยู่นะคะว่ามันหนักอะไรที่แพรตัวตามกลับบ้านปกติ
ครับ เบรกแข็งครับผม ไม่ได้เลย เบรกละเอียดด้วย
ทุกอย่างเป็นปริศนา
เหลือๆครับเบรกเหมาะสำหรับใช้ตกสปิวตก
ว่ามันเป็น
ปลา ตกปลาเก็ดปลานิลตกปลาสปิวนะครับตกปลาหมึกก็ได้ แต่น้ำหนักก็จะตอนนี้ก็ก็จะมีน้ำหนักเยอะเพราะรอกค่อนข้างจะ มาตรฐาน
ไปอยู่วัดที่มัน
มาตรฐานของ
ไม่เกิดเรื่อง
ของตัววัสดุเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะใช้วัสดุเกรดดีมันก็เลยรอกมันก็เลยจะมีน้ำหนักนิดนึงคือเขายังไม่ได้ลด ลดอะไร ยังไม่ได้ลดสเปคลดอะไรลงให้มันให้มัน
ตอนแรกแพรไม่รู้นะคะ
พวก C ซี แอล โฟร์ อย่างเงี้ยครับ
เตรียมอะไรทุกอย่าง
อ่ามาดู
แพรก็เลยถามแม่
ส่วนหน้ารอกกันบ้าง
ได้ข่าวว่าตำบลเนี้ยยังไม่มีคนเสียชีวิต
แข็งแรงนะครับดีด เด้งไม่มีค้างไม่มีตายนะครับ โอเคไปต่ออ่ามาดูหมุนกัน ตัวนี้อ่าดูหมุนนี่มันเลื่อนขนาดไหนล่ะ ดูสิ
แม่ชีบอกว่า
เห็นไหม
แม่รู้
นี่ผมหมุนรอบเดียวนะเนี่ยยังลื่นแบบ ลื่นมากครับ
ใหญ่เลยค่ะ
ถือว่า เป็นมาตรฐานของชิมาโน่นะครับความลื่น ไม่มีเสียงลูกปืนไม่มีเสียง
นอนแพรนอนกุฏิเดียวกับแม่ชีนะคะแพรไม่ยอมให้แพรนอน
อ่า เป็น auto reverse นะครับลูกปืน one way นะครับหยุดแล้วหยุดเลยครับนี่
แพรจำเวลาไม่ได้นะคะ
รุ่นใหม่แล้วครับ
แพรได้ยินเสียงผู้หญิง
นี่ครับ อยู่ตรงนี้นะครับตัวปรับเปิด สภาพรอกก็ ที่ตูดก็จะมี นิดๆหน่อยๆครับนี่
ลุกแล้วแพรกำลังจะ
ครับ
เหมือนจะลุกจากที่นอนแล้วไปเปิดประตู
roller ทำงานนะครับ roller เป็น roller ตัวใหญ่ชุบไทเทเนียมให้ลื่นนะครับ ป้องกันการเสียดสีให้ลื่น ขอบ spool ชุบไทเทเนียมครับป้องกันการเสียดสีให้ตีสายได้ไกลให้ลื่นนะครับ
ลงไป
นี่เอาไปเหยียบปลอมก็ได้ครับเพราะทรงเขาออกแบบมาให้ให้ช่วงนี้เล็กกว่าช่วงทางนี้แล้วสามารถตีเหยื่อปลอมได้นะครับตีไกลด้วยครับตัวนี้ spool ออกแบบมาโดยเฉพาะครับ ก็เหมาะเหมาะกับการตีปลาหมึกนะครับพวกนี้ ตีปลาหมึกสปิวได้ครับ เหยื่อปลอมก็ได้ ครอบคลุมครับครอบคลุมหรือนานาจะเอาไปเล่นหน้าดินก็ยังได้เพราะว่าจุดสายได้เยอะครับนี่ตัวนี้ ปลาเรียกว่าปลาสามโลสี่โลนี่สบายๆครับเอาได้อยู่เอาอยู่แน่นอนครับ ระดับเบรกเขาขนาดนี้ ครับ สนใจ ทักเข้ามาครับฝากไว้อีกหนึ่งตัวครับชิมาโน่ aerlex เบอร์ สองพัน ครับผมขอบพระคุณครับ